ค่ะ ชื่อเค้กนะคะ อายุ 24 ปีค่ะ ตอนนี้เป็นพริตตี้ค่ะ ที่อยากทำจมูกนะคะ ก็เพราะว่าอยากมีดั้งโด่งๆ อยากสวยเหมือนเพื่อนค่ะ เพราะว่าในวงการพริตตี้นะคะ ส่วนมากก็จะทำศัลยกรรมกันทั้งนั้น แล้วก็เวลาแต่งหน้านะคะ เราก็จะได้แต่งหน้าน้อยลง เพราะว่าเรามีรูปจมูกสวยอยู่แล้ว แบบตื่นนอนมาแบบเราก็สวยเลย ดูจากใน Instagram แล้วก็ดูใน Facebook ของเพื่อนๆนะคะ ส่วนมากเพื่อนๆก็จะไปกดไลค์กดแชร์รูปกัน แล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำด้วย แล้วก็ดูในเว็บต่างๆ อย่างเนี้ยค่ะ ก็คือคุณหมอเก่งมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเค้กนะคะ
ค่ะ
การเสริมจมูกในเคสของน้องเค้กเนี่ยนะคะพี่สามารถเสริมให้ได้นะ ก็จุดประสงค์ในการเสริมนะคะคือเสริมให้ดูธรรมชาติถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหมเออน้องอยากได้แบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อยากได้สวยเลยอะค่ะ
อยากได้สวยเนาะโอเค พี่เล่าให้ฟังก่อนการเสริมจมูกเนี่ยจมูกเป็นหนึ่งในองค์ประกอบบนหน้าเรานะครับจะไปพึ่งจมูกอย่างเดียวแล้วกลายเป็นแบบสวยแบบดาราเลยก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมมันก็ต้องดูว่าองค์ประกอบของตาองค์ประกอบของหน้าผากองค์ประกอบของรูปหน้าเป็นยังไงถูกไหมคะโอเคแต่สำหรับจมูกแล้วปัจจุบันนะคะเทรนด์ในการเสริมจมูกเนี่ยเราต้องเสริมให้ดูดีถูกไหมดูมีสันตรงเนี้ยตรงเล็กๆนิดนึงนะแล้วตรงนี้ก็มีเนื้อนิดหน่อยนะคะแต่จะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจะเสริมโอ้โหต่อมาจากหน้าผาก ถูกไหม
ถูกค่ะ
นะคะเราจะไม่เอาละแต่เสริมต่อมาจากหน้าผากเพราะอะไรเพราะสมัยนี้เขาเรียกว่าต้องมี S line S line หมายความว่าถ้าน้องหันหน้าเนี่ยนะคะจากหน้าผากปุ๊บมันจะต้องโค้งลงนิดนึง
อืม
จากโค้งลงแล้วก็ค่อยออกมาโอเคไหมคะ
ค่ะ
นี่คือจมูกที่สวยที่สุดต้องเสริมให้ดูว่าคนอื่นเห็นน้องปุ๊บมองว่าเอ๊ะเสริมหรือเปล่านะจมูกสวยดีแต่ไม่ใช่
อืม
คนนี้ไปเสริมจมูกที่ไหนมา
อืม
นะคะนี่คือการเสริมจมูกปัจจุบันเราต้องเสริมอย่างนั้นน้องมีปัญหาอะไรอยากจะถามพี่ต่อไหมคะ
เออกี่วันถึงจะหายบวมเหรอคะ
โดยทั่วไปนะคะการทำจมูกเนี่ยพี่จะใช้ยาชานะฉีดเฉพาะที่แค่ตรงนี้เองนะ
ค่ะ
นิดเดียวนะคะหลังจากทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะบวมแค่วันที่2ถึงวันที่3นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่3ไปแล้วก็จะยุบลงเรื่อยๆนะครับแต่กว่าจมูกจะเข้าที่จริงๆเนี่ยก็ต้องประมาณสักหลัง1-2เดือนไปแล้วนะคะ
อืม อืม
จมูกเนี่ยถึงจะแห้งนะหมายถึงว่าต่อให้หลังจาก1อาทิตย์ไปแล้วนะส่วนใหญ่เคสที่ทำไปก็แทบจะไม่ได้บวมอะไรละตัวนี้นะคะเป็นซิลิโคนที่ออกแบบมานะครับมันจะมีอยู่หลายไซส์นะคะน้องลองจับดูสิคะลองจับดูซิลิโคนนุ่มไหม
นุ่มค่ะ
เนาะโอเคถ้าเปรียบเทียบกับซิลิโคนรุ่นเก่าๆลองจับดู
โอ้แข็งมาก
แข็งมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคของน้องพี่ก็จะใช้รุ่นพวกนี้ให้นะคะเพื่อความนุ่มของมันเนี่ยมันก็จะทำให้มันดูเขาเรียก
ค่ะ
smooth นะแล้วทำให้ผิวหนังเหนียวเรียบ
อืมค่ะ
นะคะ โอเค โอเคทีนี้ก็หลังจากนั้นก็คงไม่มีอะไรละนะคะเดี๋ยวตอนขึ้นขั้นตอนในการทำจมูกเนี่ยน้องทำขึ้นไปเตรียมตัวนะคะขั้นตอนในการเตรียมตัวก็ไม่มีอะไรมากน้องก็ล้างหน้าให้สะอาดนะแล้วเดี๋ยว พี่ๆพนักงานเขาจะเชิญน้องเข้าไปในห้องผ่าตัดนะครับแล้วก็มีการฉีดยาชาเฉพาะที่นิดหน่อยนะครับไม่จำเป็นจะต้องดมยาหรือว่าจำเป็นจะต้องหลับอะไรทั้งนั้นเพราะมันไม่ได้เจ็บนะครับมันอาจจะมีเจ็บบ้างแค่ตอนฉีดยาชานิดหน่อยพอหลังจากฉีดยาชาเสร็จแล้วน้องก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ
อืม
โอเคก็คงจะเรียบร้อยแล้วมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างบน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนทำนะคะ รู้สึกแบบกลัวมากเกร็งไปหมดเลย แต่พอมันจะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาค่ะ แต่พอหลังจากยาชาออกฤทธิ์แล้วนะ ไม่เจ็บไม่อะไรเลย รู้สึกว่าคุณหมอมือเบามากๆ แต่ก็ยังหวั่นๆอยู่นิดนึง เพราะว่ามันจะมีเสียงดังกึกกึกกึกเวลายัดซิลิโคนเข้าไป แต่แบบ มันไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆแบบมันไม่ได้น่ากลัวแบบอย่างที่คิดเลยค่ะ
หลังจากผ่านไปแล้ว1สัปดาห์นะคะรู้สึกว่าหน้าตัวเองอะค่ะสวยขึ้นแล้วก็ดูคมมากขึ้นแล้วก็จมูกเป็นสันมากขึ้นนะคะแล้วก็เวลาการแต่งหน้านะคะก็คือใช้เวลาน้อยมากก็คือจากปกติที่เราต้องมาคอย shading highlight จมูกแบบนี้ไม่ต้องแล้วก็คือทาครีมทาแป้งปกติแล้วก็เขียนคิ้วปัดมัสคาร่าแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีเพื่อนชมด้วยว่าดูเหมือนไม่ได้ทำเลยอะทำไมธรรมชาติจังแต่พอเวลาหันข้างนะคะเห็นไหมจมูกมันจะดูเป็นสันแล้วจะดูสวยค่ะแล้วก็ยังมีเป็นปลายที่ดูธรรมชาติมากขึ้นค่ะ